สตาร์วิ่งไทม์พากินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์เครื่องเยอะเติมไม่อั้นราคา 79 บาท จากแม่ค้าขายไก่สดมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟต์และชื่อร้านสุดแปลก ตั้งหวังเจ๊ง พีคสุดเสาร์อาทิตย์ใช้ไก่มากถึง 500 กิโล มาถึงร้านแล้วก็เริ่มสั่งเส้นกันก่อนเลย ที่ร้านมีเส้นให้เลือกเยอะ ทั้งเส้นเล็ก เส้นหมี่ขาว บะหมี่ มาม่า เจ้ากี่ก้อนก็บอกได้ เขาใส่ชามให้เราแบบนี้เลย มีเครื่องให้เลือกถึง 20 อย่าง มีทั้งน่อง สะโพก ปีก ข้อไก่ ตีนไก่ ปีกบน ปีกกลาง ไก่ฉีก ลูกชิ้น เครื่องในเขาก็มีนะ หรือจะเป็นไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่นกกระทา ปังมาก โซนผักก็มีให้เลือกหลากหลาย อันนี้ก็บุฟเฟ่ต์เหมือนกัน เราตักเครื่องมาเต็มชามเลย ไก่ที่ร้านตุ๋นมาเนื้อนุ่มกำลังดี ไม่แห้ง สูตรซุปที่ร้านจะใส่โครงไก่ เครื่องเทศต่างๆ ทำให้รสชาติกลมกล่อม เป็นบุฟเฟ่ต์แต่ตักมาแบบพอดีนะ ไม่หมดร้านปรับชิ้นละ 20 บาท บางอย่างหมดแล้วหมดเลย ช่วงเที่ยงคนจะเยอะหน่อย แนะนำให้โทรไปถามร้านเพื่อความชัวร์ พร้อมแล้วไปกันเลย